รู้หรือไม่ครับว่าใครเป็นคนอนุญาตทหารเขมรซึ่งก็ประชาชนชาวเขมรขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองธมขึ้นมาบนปราสาทตาควายได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตย้อนไปหน้าสมัยก่อนตอนปี 2554 นะต้องขออนุญาตต้องทำเรื่องนะต้องติดบัตร ไม่ใช่ว่าขึ้นได้มาง่ายๆนี่คุณเนี่ยเพื่อนๆนี่คุณนี่แล้วตระกูลนี่แล้วตระกูลเดิมตระกูลดังตระกูลนี่แล้ว เป็นคนอนุญาตให้ทหารเขมรซึ่งก็ประชาชนชาวเขมรนั้นขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองธมบนปราสาทตาควายได้โดยไม่ต้องขออนุญาตอะไรขึ้นมาแบบ open เปิด open เลยเพื่อนๆปี 2554 น่าไม่รู้ทำเรื่องมันเพื่อกันรวมกับกระทรวงกลาโหมในตอนนั้นน่ะเปิด open เลยเพื่อนๆเข้ามาแบบว่าบันเทิงเข้ามาบันเทิงได้เลยเนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ยซึ่งก็มันมีข้อพิพาทเนี่ยข้อ3คำให้ตระกูลนี่แน่นที่เพื่อนๆข้อ3คำให้ตระกูลนี่แน่นที่ทำเพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไร